ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาร้านเติมเงินราคาถูกอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Super Special Shop ปลอดภัย เติมไว ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้านเปิดให้บริการทุกวัน ยิ่งไอเรื่องบิดเรื่องโกงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เพราะว่าตัวร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทมาอย่างถูกต้อง ดังนั้นปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่าลืมเติมเงินร้านนี้กันละครับ Super Special Shop และก่อนเติมเงินก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MrSmitety ด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดไปเลยนะ สวัสดีทุกคนครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น Blue Protocol โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนค่าเงิน Steam และตัวเกมเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้มีคำตอบว่าทำยังไงบ้างสำหรับในคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะเล่น Blue Protocol Star Resonance นะครับในเวอร์ชัน พี ซี ผ่าน Steam นะครับคุณสามารถที่จะเล่นเกมในเวอร์ชันภาษาไทยแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะมีอินเทอร์เฟซภาษาไทยนะครับ แปลมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพทุกอย่างเข้าใจง่ายมากนะครับ แต่ว่ารายละเอียดบางอย่างนะครับ อาจจะไม่ได้มีการแปลให้อย่างเช่นในจดหมายนะครับ ที่มีการ fix ข้อความมาจากทางผู้พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการล็อกข้อความมาเลยนะครับ แต่ในส่วนของพวกเนื้อเรื่องอินเทอร์เฟซต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าภารกิจ quest ก็ตาม ก็จะสามารถแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้ทำยังไงมาดูครับ Lago Fast บริการเกม booster ยกระดับคุณภาพการเล่นเกมให้ดีขึ้น รองรับเกมมากกว่า สองพัน เกม ทั้ง พี ซี มือถือและคอนโซล ครอบคลุมกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก ลด ping ลด lag ได้จริง และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ตัว Lago Fast มีตัวช่วยในการแปลภาษาในเกมได้ด้วย แปลเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกัน เกมไหนติดปัญหาไม่มีภาษาไทย Lago Fast ช่วยได้ ครบจบในตัวเดียว ใส่โค้ด ที อี ที ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็กเกจ ลิงก์อยู่ใต้คลิป โหลดเลย และวิธีการที่ผมพูดถึงนี้นะครับก็คือการใช้ตัว Lago Fast นั่นเองนะครับ ซึ่งการใช้ Lago Fast ตรงนี้ผมขอแนะนำให้คุณใช้ตัว Premium นะครับ แน่นอนว่าตัวโค้ดในการลดราคานะครับก็อยู่ในตัวโฆษณาก่อนหน้านั้นที่ขึ้นให้ดูแล้วนะครับ คุณสามารถใช้ลดราคาเพื่อเข้าสู่การใช้งานแบบ Premium ได้ทำไมผมถึงแนะนำการใช้งานแบบ Premium อย่างนี้ครับ การที่เราจะสามารถใช้ฟีเจอร์แปลภาษาไทยแบบอินเทอร์เฟซในเกมเนี่ย clean clean แบบเมื่อกี้ได้นะครับ เราจะต้องเป็นตัวเวอร์ชันพรีเมียมเท่านั้นนะครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะโหลดตัวเกมผ่านตัว Lago Fast ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ผมแนะนำวิธีการนี้จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูทางด้านขวาจอนะครับ เราจะเห็นว่ามี Free Steam Account ด้วยท่านแน่ตัว Lago Fast นะครับ จะมีตัว Free Steam Account สำหรับลูกค้าที่เป็นพรีเมียมขึ้นไป ซึ่งพอเรากดมานะครับ เราก็จะสามารถเช็ค ไอ ดี จากตรงหน้าตาตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเบลอไว้นะครับ แต่นั่นแหละถ้าเกิดว่าใครเป็นพรีเมียม คุณสามารถเอา Steam Account ตรงนี้นะครับ ไปล็อกอินใช้งานเล่นได้เลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค่าเงิน Steam นะครับ ใช้ ไอ ดี Steam นี้ล็อกอินเล่นได้ก็คือจบเลยนะครับ และสำหรับการเข้าเล่นเกมนะครับ แน่นอนว่าเกมมันล็อกโซนใช่ไหม เราก็จะต้องมุด วี พี เอ็น ซึ่ง Lago Fast ก็เป็น วี พี เอ็น ในตัวนะครับ เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะเล่นนะครับ อย่าง เอ็น เอ อ่ะ เราก็เลือกไปนะครับ แล้วก็กด Boost ได้เลยนะครับ หลังจากที่ Lago Fast Boost เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีเมนู One Click Translation อยู่ เมนูนี้นี่แหละครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนตัวเกมมีอินเทอร์เฟซเป็นภาษาไทย และอ่านเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ พอเรามากดตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น pop-up มาแบบนี้นะ Friendly Reminder นะครับ ก็ เอามาขึ้นแจ้งเตือนเฉยๆว่าเออมันจะมีการใช้งานอุปกรณ์นู่นนี่นั่นในการช่วยเปลี่ยน interface นะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกภาษาไทยแบบนี้นะครับอ่ากด apply translation ไป พอระบบมันแปลเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กด got it แล้วก็เข้าเกมได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ interface ภายในเกมก็จะกลายเป็นภาษาไทยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เหมือนกับตอนแรกที่ผมเปิดตัวเกมให้ดูนะครับว่าเนี่ยทุกอย่างภายในเกมนะครับ interface ยู ไอ ต่างๆ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยแบบที่เราสามารถอ่านแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ แน่นอนว่าการแปลแบบนี้มันคือ เอ ไอ แปลนะครับ บาง dialog บางคำเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่ได้มีความราบรื่นขนาดนั้น แต่อย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องมานั่งแคปจอแคปข้อความบางจุด อะไรเงี้ยไม่ต้องมาทำให้มันยุ่งยากนะครับ ผ่านตัว launcher ทีเดียวจบได้เลยนะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะเล่น Blue Protocol Star Resonance จังเลย แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนค่าเงินใน Steam ไม่ต้องมาทำอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แนะนำว่าใช้ LagoFast ผ่านตัวเดียวนะครับ คุณสามารถที่จะมีตัวเกมภาษาไทยได้ แล้วก็มี Account Steam ฟรีให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลิงก์ในใต้คำอธิบายคลิปนะครับ คุณสามารถที่ใช้ลิงก์นี้พร้อมกับโค้ดส่วนลดในนั้น เอาไปลดราคาพรีเมียมได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ